สวัสดีค่ะ จังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดที่มีการเพาะปลูกสับปะรดปัตตาเวีย ดังนั้น สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จึงได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 5 จังหวัดนครราชสีมา ลงพื้นที่ สำรวจผลผลิตต่อไร่โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวสับปะรดปัตตาเวีย ปี 2567 จังหวัดชัยภูมิ จากการลงพื้นที่สำรวจพบว่า เนื้อที่เก็บเกี่ยวสับปะรดปัตตาเวียลดลงจากปีที่แล้ว เนื่องจากภาวะฝนแล้งและฝนทิ้งช่วง คาดว่าเกษตรกรบางส่วนกังวลว่าจะกระทบแล้ง จึงปรับเปลี่ยนไปปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่าและไม้ผลที่มีผลตอบแทนสูงกว่า เช่น ทุเรียน ยางพาราที่สามารถสร้างรายได้ตลอดทั้งปี สำหรับผลผลิตรวม ลดลงจากปีที่ผ่านมา เนื่องจากภาวะฝนแล้งและการดูแลรักษาไม่เพียงพอ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ลดลงเล็กน้อยจากปีที่ผ่านมา สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี โดยในปี 2567 ผลผลิตจะออกสู่ตลาดมากช่วงต้นปี ระหว่างเดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม และจะออกมากอีกรอบช่วงปลายปี ระหว่างเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม ด้านสถานการณ์ตลาด ผลผลิตส่วนใหญ่ เกษตรกรจำหน่ายให้กับพ่อค้าผู้รวบรวมในพื้นที่เพื่อส่งขายโรงงานแปรรูปสับปะรดทั้งนี้ เกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดตำบลท่าหินโงม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ยังได้รับการสนับสนุนจากโรงงานแปรรูปสับปะรดผ่านผู้รวบรวมในพื้นที่ให้มีการตั้งเครื่องคัดเกรดสับปะรดปัตตาเวีย สนับสนุนให้เพิ่มพื้นที่เพาะปลูก และส่งเสริมให้มีการนำเปลือกสับปะรดไปผสมทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพในพื้นที่เพาะปลูก ดังนั้น สับปะรดปัตตาเวียจึงเป็นอีกหนึ่งของสินค้าทางเลือกของเกษตรกรที่สามารถสร้างมูลค่าและรายได้เสริมให้แก่ครัวเรือนเกษตรได้เป็นอย่างดี
ไหนไหนลูกเล็กๆอย่างนี้ไม่เอาใช่ไหมลุงคือไอ้ไหนไหนไหนประมาณไหนลุงหักให้ดูหน่อย อ๋อ มัน
ประมาณนี้ไม่เอา
ก็คือมันต่ำกว่าลูกกอล์ฟเขาไม่เอา
ต่ำกว่ากอล์ฟครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อ
มันวิ่งลอดบล็อก
ครับครับแต่ถ้าว่าลูกกอล์ฟนี่ก็โอเคยังเป็นอันนี้อยู่เนาะ
ครับนี่อย่างนี้เขาให้เป็นก๊อฟ
อืม อย่างนี้ยังเป็นลูกกอล์ฟเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยว
ก๊อฟ
นี่ลูกกอล์ฟอยู่เนาะ
อันนี้ไม่เอา
อันนี้ไม่เอาเนาะ